สวัสดีครับ ในโลกคริปโตเคอเรนซีที่ทุกอย่างวิ่งเร็วตลอดเวลาเนี่ย จู่ๆก็มีข่าวช็อกครั้งใหญ่จากฝั่งอเมริกา ที่ทำเอาทั้งตลาดแทบหยุดหายใจเลยครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อกฎหมายที่ทุกคนเฝ้ารอ ดันมาถูกเบรกแบบกระทันหัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะอยากรู้ก็คือ ทำไม ทำไมแค่การเลื่อนพิจารณากฎหมายฉบับเดียวเนี่ย มันถึงได้มีแรงสั่นสะเทือนรุนแรงขนาดนี้ มันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังความผันผวนครั้งนี้กันแน่ มาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาปูพื้นกันก่อนนะครับว่าบรรยากาศของตลาดคริปโตในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเหมือนกับอยู่ในยุค Wild West เลยครับ คือทุกอย่างมันยังดูเทาๆ คลุมเครือไปหมด แล้วก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงที่แบบคาดเดาไม่ได้เลย คือปมหลักของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่การงัดข้อกันของ สอง หน่วยงานกำกับดูแลยักษ์ใหญ่ครับ ฝั่งหนึ่งคือ SEC ที่มองว่าคริปโตส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหลักทรัพย์ แต่อีกฝั่งหนึ่ง CFTC กลับมองว่าอย่าง Bitcoin เนี่ยมันคือสินค้าโภคภัณฑ์ พอสองยักษ์ใหญ่เห็นไม่ตรงกันแบบนี้ คนที่อยู่ตรงกลางอย่างนักลงทุนกับผู้พัฒนานี่ก็ไปไม่เป็นเลยสิครับ งงกันไปหมด และทีนี้ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยจู่ๆมันก็เหมือนมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ขึ้นมาครับ ในรูปแบบของร่างกฎหมายฉบับหนึ่งที่ทุกคนหวังว่าจะเป็นเหมือนฮีโร่ขี่ม้าขาวมาจัดระเบียบทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางสักที กฎหมายที่ว่านี้ก็คือ The DigitalAssetMarketClarityAct หรือที่เรียกสั้นๆว่า Clarity Act ครับ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยสำหรับคนในวงการแล้วมันไม่ใช่แค่ร่างกฎหมายธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนเป็นคัมภีร์ที่ทุกคนรอคอยเลย เพราะมันคือความหวังแรกที่จะมาสร้างกฎกติกาที่ชัดเจนให้เกิดขึ้นจริง ๆ ในตลาดคริปโตของอเมริกา หัวใจหลักๆ ของ Clarity Act มีอยู่ สาม ข้อใหญ่ ๆ เลยครับ ข้อแรกเลยนะ คือจบสงครามชิงอำนาจระหว่าง SEC กับ CFTC ซะ แบ่งให้ชัดๆ ไปเลยว่าใครดูแลอะไร ข้อที่ สอง คือสร้างเกณฑ์ที่ชัดเจนไปเลยว่าเหรียญไหนเป็นหลักทรัพย์ เหรียญไหนเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ และข้อสุดท้ายคือ การยกระดับการคุ้มครองนักลงทุน รวมถึงสร้างเสถียรภาพให้ Stablecoin ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้บอกเลยว่ามันคือการปฏิวัติกฎระเบียบครั้งใหญ่เลยทีเดียวครับ พอเป็นแบบนี้ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมตลาดถึงได้ตั้งความหวังกับกฎหมายฉบับนี้ไว้สูงมาก ทุกคนคือคาดการณ์กันไปแล้วว่า ถ้ากฎหมายนี้ผ่านเมื่อไหร่ไอ้ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบที่มันคลุมเครือมานานแสนนานเนี่ยมันจะจบลงสักที แต่แล้วเรื่องที่ทุกคนหวังไว้มันก็เกิดเรื่องจนได้ครับ คือในจังหวะที่ทุกอย่างกำลังดูดีกำลังจะเดินหน้าไปสู่ความชัดเจนที่ทุกคนรอคอย จู่ๆก็มีข่าวร้ายเข้ามาแทรกซะงั้น และนี่แหละครับ คือข่าวที่เหมือนระเบิดลงกลางตลาด ซี เอ็น บี ซี รายงานออกมาเลยครับว่า การพิจารณากฎหมายในขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเนี่ยถูกเลื่อนออกไปเป็นปีหน้า แบบไม่มีกำหนด มันเป็นการตัดสินใจที่กระทันหันมาก แล้วก็สร้างความตกตะลึงไปทั่วทั้งวงการเลย โหแล้วผลที่ตามมาล่ะเหรอครับ แทบจะทันทีเลย กราฟนี้โชว์ให้เห็นชัดๆเลยว่าราคา Bitcoin ดิ่งลงอย่างรวดเร็ว แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ ผลกระทบครั้งนี้มันเหมือนโดมิโนเลยครับ คือพอ Bitcoin ร่วงปุ๊บ มันก็ลามไปทั่วทั้งตลาดเลย ไม่ว่าจะเป็น altcoins Project DeFi หรือแม้แต่ เอ็น เอฟ ที ก็โดนเทขายตามกันไปหมด เรียกได้ว่าแดงกันทั้งกระดานเลยครับ เอาละครับ เราเห็นภาพแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือทำไมล่ะทำไมแค่ข่าวนี้ข่าวเดียวมันถึงได้ส่งผลกระทบที่รุนแรงขนาดนั้น นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะครับ ในโลกการลงทุนเนี่ย สิ่งที่น่ากลัวกว่าข่าวร้ายก็คือความไม่แน่นอน หรือการที่เราไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป การเลื่อนครั้งนี้มันเลยเหมือนเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบเลยครับ เพราะอะไร หนึ่ง. คือมันเกิดขึ้นในจังหวะที่สำคัญมากๆ เป็นขั้นตอนที่ชี้เป็นชี้ตายเลย สอง. คือไม่มีใครออกมาอธิบายเหตุผลอย่างเป็นทางการ ยิ่งทำให้คนคาดเดากันไปต่างๆ นานา สาม. คือเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดการใหม่ คือมันสร้างสุญญากาศขึ้นมาทันที และสุดท้ายคือ มันทำลายความหวังที่ทุกคนสร้างกันมาจนสูงลิ่ว ให้พังครืนลงมาในชั่วข้ามคืน เรื่องทั้งหมดนี้มันก็เลยมาย้ำภาพให้เราเห็นชัดๆ เลยครับว่า ตลาดเนี่ยเขาไม่ได้เคลื่อนไหวตามข้อเท็จจริงอย่างเดียวนะครับ แต่เขาเคลื่อนไหวตามความคาดหวังที่นักลงทุนมีต่ออนาคตเป็นหลักเลย พอความหวังนั้นมันพังทลายลง แรงเทขายมหาศาลมันก็เกิดขึ้นมาทันที พอเข้าใจต้นสายปลายเหตุทั้งหมดแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไง จากเหตุการณ์นี้เนี่ยมีบทเรียนอะไรบ้างที่เราสามารถหยิบไปปรับใช้ได้ ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้เนี่ยมันมีกลยุทธ์ สี่ ข้อที่สำคัญมากๆครับ ข้อแรกเลยคือ ลดความเสี่ยงลงก่อน อาจจะลดขนาดการลงทุน หรือถือเงินสดรอให้ฝุ่นมันจางกว่านี้ก่อนก็ได้ สอง คือระวังสัญญาณหลอกให้ดีๆครับ อย่าเพิ่งรีบโดดเข้าไปซื้อตอนที่เห็นราคามันดีดขึ้นมา เพราะมันอาจจะเป็นแค่การเด้งขึ้นมาระยะสั้นๆ แล้วก็ร่วงต่อก็ได้ สาม คือกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ นั่นก็คือพอร์ตของเราเองครับ ตั้งจุดตัดขาดทุนให้ชัดเจน บริหารความเสี่ยงให้ดี และข้อสุดท้ายและอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องเอาตัวให้รอดก่อนครับ ในช่วงเวลาแบบนี้การรักษาเงินทุนเอาไว้ให้ได้สำคัญกว่าการพยายามทำกำไรสูงสุดเยอะเลย และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามใหญ่ๆไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า ในตลาดที่กฎกติกามันยังไม่นิ่งแบบนี้เนี่ย ทักษะที่สำคัญที่สุดจริง ๆ แล้ว มันคือการพยายามคาดเดาอนาคต หรือมันคือการยอมรับในความไม่แน่นอนแล้วหันมาบริหารความเสี่ยงให้ดีที่สุดกันแน่คำตอบของคำถามนี้อาจจะไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียวก็ได้ครับ
Money Skills.
เป้าหมายหลักๆ ของช่องนี้เลยก็คือ เขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวก Bitcoin คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี